สวัสดีครับ
ตังแม่
ซูเปอร์แมนช่วยเราด้วยได้ไหม
ตายตาย
ช่วยตามหา รถถูกทรายถมหมดแล้วรวมทั้งสไปเดอร์แมนเพื่อนข้าด้วยช่วยข้าได้ไหมครับ
ตาย
โอเค
Tewnew Channel
อ่าต่อไปอานิวจะเล่นอะไรครับ
เล่นคุณชาย
เล่นอะไรเนี่ย อ๋อเนี่ยค่ะอานิวเอาทราย อานิวเอาทรายมาปิดรถไว้อ่า ดูค่ะ แล้วเราก็จะเอารถแมคโครมาขุดใช่ไหม
ใช่
โอเค ดูซิว่ามันจะมีกี่คัน
ตั้งตั้งแม่ทำอยู่
อานิวกำลังเอาทรายมา ขุด เอาทรายมาถมรถใช่ไหม มามามาเดี๋ยวแม่ช่วย อันนี้อันนี้ล่ะอันนี้ก็ปิดไว้เหมือนกันเหรอ
ใช่
อ๋อตรงนี้ด้วยค่ะตรงนี้ด้วย ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ยังไม่หมดเลย อืมแล้วเราก็จะเอาแมคโครมาขุด ดูซิว่าอันนิวอ่ะ กี่คันแล้วที่ถมทราย ที่เอาทรายมาถมมาถมรถไว้กี่คัน โอเคยัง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 ไม่หมดนี่ยังมองเห็นเลยนี่ด้วยนี่ด้วยเอาอีกเอาอีก มองยังไม่เห็น ตักทรายมา
เสีย
อ่าครับ อ่ายังไม่หมดยังไม่หมด มิดยังมิดยังเนี่ย
ไปแล้ว
ว้าวมิดแล้วพ่ออ่ะทีนี้เราไปเอาไมคโครมาขุดเลย ขุดรถ อ่าเอาคนมาก่อนเอาคนมาด้วยเอาคนมาด้วย หนูเหยียบคนแล้ว อ้าวแมคโครคันไหนจะมาขุด อ้าวสวัสดีครับเราคือแบทแมนอันนิวคือใคร
ตั้งแม่
อันนิวคือซูเปอร์แมน
ตั้งแม่
สวัสดีครับ ซูเปอร์แมนช่วยเราด้วยได้ไหม
ตายตาย
ช่วยตามหา รถถูกทรายถมหมดแล้วรวมทั้งสไปเดอร์แมนเพื่อนข้าด้วยช่วยข้าได้ไหมครับ
ตาย
โอเคช่วยด้วยช่วยด้วยไหนท่านจะทำยังไง นี่รถแมคโครอยู่นี่ <laughs> รถแมคโครหนูอยู่นี่ อ้าว ช่วยแล้วค่ะ นี่ค่ะว้าวเจอแล้วหนึ่งตัวเพื่อนข้าเป็นยังไงบ้างเพื่อนข้าเป็นยังไงบ้างโอ้ดีใจจังเลยมีรถอีกมีรถของข้าอีกใช่ไหมไหนอีกโอ้นี่ไงรถอีกคันหนึ่งโอ้ยขอบคุณท่านมากเลยอ่ามาเรียงไว้ตรงนี้เอารถมาเรียงไว้ตรงนี้
โอ้
อ้าวเจอแล้วครับโอ้นี่เจอแล้วครับ เจอแล้วโอ้ขอบคุณครับครบหรือยัง
ยัง
ครบหรือยังครับยังไม่ครบโอ้มีรถคันนี้ด้วยต้องเรียงไว้ก่อนค่ะ มีตรงไหนอีกครับ
แม่
โอ้มีตรงนี้โอ้รถจิ๋วด้วยเหรอครับโอ้ไหนตรงไหนอีกครับ โอ้มีตรงนี้ด้วยเหรอ โอ้ท่านนี่เก่งจังเลยนะท่านซูเปอร์แมน โอ้นี่ครับ ไหนอีก
เพื่อน
โอ้ยนี่คือ คือตัวอะไร
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนเหรอ
ใช่
อ้าวครบหรือยังครับ
ครบแล้ว
ครบแล้วเหรอว้าวขอบคุณมากนะคะครบแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เราได้ครบหรือยัง
เข้าแล้ว
มีสไปเดอร์แมนนี่ใครแบทแมนอันนี้บอกว่าแบทแมนและนี่คือ นี่ก็แบทแมน
ไม่ใช่
นี่ใคร แบทแมนสิอันนี้แบทแมนอ่า
แบทแมน
นี่รถจิ๋วรถสีเหลืองว้าว
เครื่องบิน
ครบทุกคันไหมครับ
คันน่ะ
ครบทุกคันแล้วโอ้ขอบคุณท่านมากเลยนะครับที่ช่วยเราตามหาขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับอาแนว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ